สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอปอ Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับวันนี้แอดรู้สึกแบบชื่นอกชื่นใจมากๆเลยทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ป่ะน้องลิซ่าของเราต้องเคลื่อนไหวเยอะแยะมากมายภายในวันนี้ตั้ง สามสี่ อย่าง เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปเริ่มอะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะมาดูภาพ ไอ จี Story กันสักเล็กๆน้อยๆกันก่อนนะจ๊ะเพราะว่าในคลิปนี้จะมี MTV อี เอ็ม เอ ที่น้องลิซ่าของเรานั้นคว้ามา สอง รางวัลจากฝีมือของ Lilies หรือจะเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกใน The White Lotus ซีซั่นสามเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาคุยกันทั้งหมดในคลิปนี้แน่นอนอะภาพแรกจาก ไอ จี Story ของน้องลิซ่าเป็นภาพยืนอยู่กลาง stage ที่เวทีในสิงคโปร์โดมนั่นเองนะทุกคนนะต้องบอกว่า oh my god นี่ขนาดมาแค่เงายังสวยเท่ขนาดนี้นะจ๊ะ ขึ้นเวทีจะแซ่บตัวแม่ขนาดไหน ก็คือมีออร่าอะไรบางอย่างถึงความตั้งใจในรอบนี้มากๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นการมาซ้อม blocking ซ้อมอะไรต่างๆบนเวทีก่อนที่จะโชว์จริงในคืนนี้ประมาณราวๆสองทุ่มในประเทศไทยด้วยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาเตรียมตัวรอดูกันได้เลยนะทุกคนนะอ่ะแต่ทีนี้เราไปประเด็นต่อไปกันเลยแล้วกันนะจ๊ะเพราะเดี๋ยวโชว์นี้เดี๋ยวเราดูคืนนี้อยู่แล้ว แต่ประเด็นแรกที่แอดจะนำมาพูดในคลิปนี้ก็คือเตาลิสของพวกเรานะจ๊ะได้รับรางวัลถึงสองรางวัลเป็นที่เรียบร้อยจากเวทีเสร็จปุ๊บก็มีการแซวหยอกเอิญว่าอ๋อถ้วยรางวัลนี้หนักมากเลยค่ะฉันยกเองเนี่ยยังยกไม่ไหวเลยนะคะไม่รู้จะส่งไปยังไงอะไรก็ว่าไปก็อย่างที่รู้ๆกันนะจ๊ะว่าน้องลิซ่าของเราไม่ว่างจริงๆเพราะวางตารางงานไว้ล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยที่จะมาทัวร์แบบนี้เนาะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวคงมีการส่งถ้วยรางวัลเนี่ยมาที่บ้านของน้องลิซ่าอาจจะเป็นที่ไหนสักที่หนึ่งอาจจะเป็นอเมริกาหรือจะเป็นที่เกาหลีไม่ทราบได้นะจ๊ะแต่น้องน่าจะมีการถ่ายรูปในอนาคตให้พวกเราได้ดูกันอย่างแน่นอนเนาะเพราะเป็นรางวัลอันทรงเกียรติอีกสองรางวัลนี้ด้วยนั่นเองจ้าอ่ะก็ปรบมือกันไปนะจ๊ะก็มาปรากฏตัวในรีสอร์ท The White Lotus เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเพราะว่าโอ้โหจะว่าเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ก็ได้จะว่าพลิกโผก็พลิกโผก็ได้นะเพราะว่าตอนแรกแอดคิดว่าน้องลิซ่าของเราจะรับบทเป็นเซเลบริตี้อะไรประมาณนี้แต่ทีนี้ทุกอย่างพลิกโผจ้าเป็นพนักงานต้อนรับประจำโรงแรมในประเทศไทยแต่ก็จริงๆเป็นการวางบทที่ถูกต้องเพราะอะไรรู้ป่ะมันกลายเป็นบทที่อ่ะน้องลิซ่าก็ประจำอยู่ในประเทศไทยไงถ้าเกิดซีซั่นอื่นไปถ่ายที่อื่นก็จะไม่ต้องติดตามไปด้วยขนาดนั้นเพราะว่าน้องลิซ่าของเราก็เนาะเป็นศิลปินนักร้องเพลงเป็นหลักอาจจะเป็นงานแสดงเป็นรองถึงจะมีการสัมภาษณ์ว่าอยากจะมีงานแสดงเพิ่มเติมในอนาคตก็ตามทีนะจ๊ะก็อาจจะไปในผลงานอื่นๆกันต่อก็ว่าไปแต่ผลงานนี้ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วเพราะเดี๋ยวต้นปีหน้าเราจะได้มาเสพกันแล้วนะจ๊ะซึ่งไม่ต้องห่วงสำหรับใครที่ตกใจว่าเอ้ยน้องลิซ่าของเราเป็นพนักงานต้อนรับแล้วจะเป็นยังไงล่ะแอดบทน้อยหรือเปล่าสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้เคยติดตามมาก่อนเนาะแอดก็ไปนั่งดูมาบ้างแล้วในซีซั่นก่อนๆนะจ๊ะก็ต้องบอกว่าบทพนักงานต้อนรับนี้โห airtime หรืออะไรต่างๆไม่ได้ออกน้อยไปกว่านักแสดงหลักเลยจ้าแถมมีบทบาทที่น่าสนใจด้วยแล้วรอบนี้เนี่ยเขาเลือกชาโนลิซ่าเพราะฉะนั้นบทต้องออกมาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนต้องมีอะไรให้เล่นมากๆแน่ๆแต่ด้วยเวลาอันที่แบบอาจจะไม่เต็มที่เพราะณตอนที่น้องลิซ่าของเราถ่ายทำเนี่ยก็อย่าลืมว่าตอนนั้นน้องลิซ่าเราก็มีงานไปโน่นไปนี่เอ่อเปิดตัวเพลงหลายเพลงอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะก็อาจจะไม่ได้แบบออกมาเยอะมากขนาดนั้นแต่ก็คิดว่าไม่น้อยอย่างแน่นอนนะก็เฉลี่ยเฉลี่ยบทกระจายบทกันก็ว่าไปนะจ๊ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาบนหน้าจอกันสักนิดนึงต้องบอกว่าน่ารักมากๆพูดอังกฤษแล้วก็ปิดท้ายด้วยค่ะด้วยภาษาไทยด้วยจ้าน่าเอ็นดูเวอร์
Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
เออ เป็นไง คือแบบแล้วลิซ่าของเราหน้าสด ทำผมทรงนี้แบบเรียบง่ายแล้วแบบ oh my gosh ฉันนี่นึกว่าเด็กอายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด มายืนแบบว่าทำงานตรงนี้แล้วหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ เพราะว่ามีความ natural มากๆ หน้าฟูแบบสุดๆนะจ๊ะ เห็นแล้วก็อิจฉาคอลลาเจนที่อยู่บนใบหน้า อยากจะขโมยมาสักแบบนิดนึงมาโปะหน้าตัวเองที่ไปไกลกว่าน้อง <laughs> เออ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกันบ้างว่าซีรีส์ตัวเนี้ยจะออกมาเป็นเช่นไร ก็สามารถมาพูดคุยกันใต้คลิปกันได้นะจ๊ะ ส่วนตัวแอดคิดว่าน่าจะมีการเผยแพร่อารยธรรมไทยในเรื่องค่อนข้างเยอะอย่างมากแน่ และแค่คิดว่าจะได้เห็นลิซ่าเป็นตัวหนึ่งในการดำเนินเรื่องเนี่ยก็น่าตื่นเต้นไม่ไหวแล้วอยากเห็นการแสดงน้องเต็มๆ มาซีนแรกก็ประทับใจแล้วจ้า Hello Thailand <laughs> ทุกคนมีความฟินเวอร์อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ เป็นแฟนลิสเนี่ยมันดีอย่างนี้ละจ้า ใครที่เป็นแอนตี้ก็พลิกกลับมาเป็นแฟนคลับกันได้นะจ๊ะ เพราะปกติเนี่ยก็ตามยิ่งกว่าแฟนคลับอยู่แล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้กัดนะแค่แซวหยอกเออเหมือนเพื่อนกันนะเพราะว่าอยู่ดูความสำเร็จน้องลิซ่ามาด้วยกันตลอดเลย และแถมท้ายไปด้วยวิดีโอ pre-party เมื่อวานสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ มีโมเมนต์ที่แบบว่าโอ้ใกล้ชิดแฟนๆจนฉันเนี่ยจะเป็นลมอยู่แล้วทุกคน น่ารักโคตรๆเวอร์มากแก อ่ะ เดี๋ยวไปดูปิดท้ายคลิปนี้กันนิดนึงนะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยยังไงขอตัว say bye ไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า